หามึงเอ้ยหลอกกูหัวจนมาสิลำบ่ได้
คันเป็นจังสี่เมาสู่งานอยู่ดอกนักดนตรี มีเวลาเด้
ลำแค้นขึ้นย่ำใดเพิ่นก็สิลินมาลินมาที่ละเนาะ
เอาป้อนเด้อเถอะแม่เด้อว่างกระตาหมากซะก่อน
โอ้ย <coughs> โอ้ยหากินซีนมึงเอ้ย ลอกข่อยหัวจนว่าขี่กระเทอะขึ้นข้อข่อย เออ ฟ้อนพี่น้องฟ้อนโอ้ยโดนๆสิได้ล่ำใส่แค้นจังสี่เด้อนี่เด้อ
อย่าฆ่าตาหัวเด้อคุณนี้ได้สดนั่นเพราะโอนก็โอนเด้อมาไล่ออนไลน์น่ะนะ
โอ้ยแม่นนอนายจังว่าเราพี่ชายเอ้ยเบิดแต่ลำทางสันอันยาวเจ้าทางลองเบิดแต่ลำลองแล้วมาลำเตยเขาใส่กันละกะจังว่าการลำเตยมีไปนอเจ้าหลายทามีไปนอเจ้าหลายทาลองลองมาเตยพามาพระเจ้าให้แม่นคนฟัง
คุยกับอาจารย์นักดนตรีอยู่
ชีวิตเกิดมาเป็นคน ชีวิตเกิดมาเป็นคนจะรวยหรือจนละคนแค้นเพียงไหน เราเกิดมาเป็นคนไทยเราเกิดมาเป็นคนไทยเมืองศรีวิไลสวยงามดียิ่งทั้งชายทั้งหญิงมาได้พบกันทั้งชายทั้งหญิงมาได้พบกันเมืองไทยนี้คือเมืองสยามเมืองไทยนี้คือเมืองสยามยิ้มสวยยิ้มงามเหมือนกันนั่นหนาหากใครได้มาพบพาหากใครได้มาพบพาเมืองไทยเราหนาจะลืมไม่ลงหน้าพิศวงเมืองไทยของเรา เมืองไทยเฮานี่ เมืองไทยเฮานี่สัมพันธ์ไมตรีกับประเทศอื่นเช่นการลงทุนค้าขายทุกด้าน ทุกด้านและทุกด้านทุกด้านทุกด้านและทุกด้านทุกด้านเข้ามารวมแม่นห่วมไทยเอาไทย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 เอาไทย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 ทำเอาทำทำได้ทำเอาพวกเราชาวไทยช่วยกันเถิดนาเพื่อชาติมาพัฒนาเพื่อชาติเมื่อพัฒนาเมืองไทยเรานาให้ดีให้เด่นทุกคนได้เห็นแล้วบ้านเมืองของเรา
มวนเด้
โอ้ยเอาจังสี่เบิดขึ้นโหลดปัญญังล่ะเหรอ
เออ
โอ้ย
เอา
อีหยังก่อคุณพี่
เป่าเอา
โอ้ถ้าว่าทำได้เบิดขึ้นเป่าเอาตี เออมันสิมาเรื่อยๆอ่ะพี่รินมาอีกนะพี่
เป่าเป่า มึงอย่าลืมนะว่าค่าตัวรอบที่แล้วว่าท่านออกอยู่น่ะนะ
เนี่ย
ว้า
ว่าหนาเราเป็นตัวเจ้าอยู่ได้ไอ้
เออเอาแล้วมันจะขาดตอน
ไป พวกเรานี้เป็นคนไทยพวกเรานี้เป็นคนไทยต้องใช้ของไทยต้องกินของไทยท่องเที่ยวสนุกกันไปท่องเที่ยวสนุกกันไปเที่ยวในเมืองไทยสบายอุราประหยัดเงินตาของเราทุกคนทุกคนให้ประหยัดไฟป่าทุกคนให้ประหยัดไฟป่าเพื่อพัฒนาเมืองไทยให้หุ่งใส่กันปรับปรุงบำรุงทุกด้านทุกด้านให้ทุกด้านทุกด้านเข้ามารวมแม่นความไทยท่องเที่ยวกันไปกินใช้ทุกอย่างประหยัดสตางค์กันเด้อน้องอาย ทั้งหญิงทั้งชายอย่าฟุ้ง เปื
ไปไป
น เอามอบหน้าที่ให้หัวหน้าต่อบาทนี่
สายตาของพี่มันหวานสายตาของพี่มันหวานเหมือนน้ำตาลกับน้ำอ้อยทำชะมดชะมอ้อยใจลอยเห็นสายตาบ่งบอกออกเป็นภาษาพี่มองมาน้องมองไป สายตาเจอกันที่ไร วันไหวหลบลันก็มี เพียงเห็นสายตาไม่ได้เอ่ยคำถาม แต่ใจน้องอัครามเหมือนมันเป็นภาษาใจบ่งบอกไมตรี เพียงเสี้ยวนาทีเก็บไปฝันละเมอ พอเจอป่านนี้ซ่อนจวง ตำสวงไอ้นอกหักพี่ตาที่เมียมันมาลอยน้องพอให้ได้แต่หวังมันดังสายตาวิงวอนมันดังสายตาวิงวอนกามเทพแพงสอนเสน่ห์ที่ตา พอเจอยิ้มมายิ้มมาพอเจอยิ้มมายิ้มมาวันอุราอยากบอกรักพี่หัวใจดวงนี้แสนทรมาน ตามองตา ตาก็จ้องมองกันชักวันในหัวใจ คงหลอกน้องให้หลงพระวงพระตาให้ได้ ตาบอกภาษาใจนั่นไงก็บอกให้ตาสงสัยสายตาเคยลา ให้ผ้าจะยิ้มนวลคมอกตมนี่พระตาเจ้าสู้ ขอให้ได้คิดน้ำหยุดเถิดสร้างเวรสร้างกรรมเฮ็ดหยุดเถิดสร้างเวรสร้างกรรมลาบ่หญิงคงช้ำละมาแล้วมากมายแต่น้องเห็นตาพี่ชายแต่น้องเห็นตาพี่ชายก็ต้องกะวนละกะไว้เจนี่มันดังมันเสียงมาโดนใจ อะไรไอ้ดีเมื่อพี่ส่งสายตาแอบไปคิดเห็นหน้าเมื่อเวลาเขานอน หลับอย่างบ้านเห็นสายตาวิ่ง อาวรคิดมากก่อนนอนเวลานอนฝัน ไป หลับไหลเห็นสายตาอายพินม่อนนอนอยู่นี่นำฟังจะคำบอกว่าหากน้องคือสยิมแม่นบ่เป็นเห็นสายตาพาใจระอายภาษาหัวใจสายตากว้าง สายตา กว้าง เอาขอบคุณเจ้าภาพผู้อยู่ในไลฟ์สดฮอตซี่
ค่ะ พี่มาป้องกันหมอแคนให้หนูหน่อยหนูกลัว
ขี้นี่ละลูกพี่
กูทำไมคนละคนหรอก
อย่าทางหนูแรงนะ หนูจะกรีด
ไม่เอาครับ
ค่ะ
อายคน
ไปคุณพี่
เอาโอนมาให้กำลังใจทีมงานเฮาบ่มีหยังมื้อนี้มีแต่เสียงร้องเสียงลำพร้อมเสียงปีและเสียงแคน
คุณละเนาะแม่
ตอบแทนบุญแทนคุณพี่น้องเฮา
อวยพรพี่น้องเฮาละเนาะ
อวยพรไป
เจ้าไปคุณพี่ เป่าหน่อยละ โอ้กูเลยสิว่า
สามคนสี่คนเหรอ
โอ้
ตาสวดว่าละหมอแคน อุ้มคาได้เลยว่าได้เป่าซื่อๆได้เดาพร้อมเดาดีคือหยังแอลดีปานหมาหมอแคนก็ได้
อุ้ยปานคนนี่ละ
เฮ้ยคือมวนเดี๋ยวว่าเมียผมอะ
ทุกท่านที่มาในงานทุกท่านที่มาในงานหน้าตาเบิกบานและยิ้มแย้มแจ่มใส ทุกคนละมาจากแดนไกล ทุกคนละมาจากแดนไกลละแต่ว่าน้ำใจเราสามัคคีเพราะมาลีไม่เคยต่อกัน ทุกคนละมางานวันนี้ ทุกคนละมางานวันนี้ขอให้สุขีก็เด้อละให้มวลซืนหากของสิสำเร็จราบรื่นไปได้อย่างสบายขอให้ทุกท่านสมหวังขอให้ FC สมหวังสุขังพลังเถิดนะเจ้าสุขเกษมเปรมปีขอให้สุขีมีชัยขอให้ท่านสดใสสมดังตั้งใจในมโนขอให้ท่านสุขโขมีตึกหลังโตนั่งโชว์สบายมีตึกหลังโตนั่งโชว์สบาย ให้มีเงินหลายหลายล้านเงินหลายหลายล้านไพ่บ้านก็จะมาเยี่ยมพี่ไพ่บ้านก็จะมาเยี่ยมพ่อแนวบอดีก็จะสิมาอยู่ไกลใจเจ้าให้เสื่อนวันนั้นละนาละนวลนาละนาละนวลนาหอมดอกมาลาจะบานเอ้ยหอมดอกมาลาจะบานเอ้ย เป่าหอดมืออื่นซะเป็นหยังล่ะมวนปันนี่ ฮะ หยังอีก ฮะ
เป่าเอาแน่
คอยเป่าเลยเป็นสลับพี่
ลงไปเนี่ย
ลงเถาะเมีย
สีหน้านวลเนี่ย
สีหน้านวลคนอ้วนของใหญ่นักเลงยาน
คอยบ่ได้ว่าจังสันเด้
ฮะ
สีหน้านวลคนอ้วนพุงใหญ่แต่จุยน้อย
ท่าน
อย่ามาเบาส่วนที่ส่วนแหลนเด้อ
เอาเขาบ่ได้ว่าให้มึงได้ล่ะ
เอียง
มาหาดูถูกคนอ้วนคนหยังน้องอาจารย์นะ
อ่ะส่วนในหมอแคนเนี่ยค่ะ
โอ้มื้อนี้เอาจริงเนาะ
ฮะ
มื้อนี้เอาจริงเนาะครับ
เอาจริงตัว
มื้อนี้มีการตัดต่อได้มื้อนั้นเนาะ
เมื่อยก็เกี่ยวใหญ่งัวผมได้ดิ
พี่จ้างคน
เอาฝากก่อนล่องกะล่ำฝากตอนพี่ตอนน้อง แบ่งผักแบ่งส่วนฟังล่ำพร้อม ฟังเพลงพร้อม
แม่นแล้วเนาะ
ลูกทุ่งหมอรองหมอล่ำสติงว่าไรตีทีมงานเฮา
มีแต่หมอลำเนาะมาแค่ผู้เดียว
<laughs> เอาจัดไปนี่ช่วงนี้ค่ะอาจารย์นักดนตรีย่านเพิ่นหิวนอน
นั่งเป่านั่งเป่าตารางเด้อบัด
แต่เพิ่นก็ส่งมวนอยู่ดอกว่ามื้อนี้ก็ได้เห็นบ่ขนาดล่ำใจยันเพิ่นบ่ไปไสได้เพิ่นนั่งเฝ้ากันอยู่นี่
ไปใส่บ้านได้เฮ็ดหยังอยู่แต่ขึ้นเวทีมันนี่
<laughs>
เฮ็ดละบ่ เออสองคน
ขอบคุณปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณไฟลายปรับพนุ่มสูตรดีไลท์ผู้สนับสนุนหลักของทีมงานแพรวพราวแสงทองนะคะขอบคุณที่อยู่น้ำกันขอบคุณที่สนับสนุนทีมงานเฮา
ค่ะ ค่ะ